มาแล้วครับทุกคนตอนนี้เราก็มีสมาชิก
ให้จำของแม่นๆก่อนไง
ตอนนี้เราก็มีสมาชิกเพิ่มขึ้นมาหนึ่งคนนะฮะหลังจากที่เราไปเล่นกันสองคนแล้วคิดนะฮะ
คิด กลับบ้านเลยนะฮะเรายึดไฟฉายม่วงก็ได้มา
อีกคนนึงไปไหน
มาแล้วครับ
อ๋อ ช้าไปหน่อย
ถ้าเจอรอยเท้าแล้วผมว่าน่าจะคุยได้เลยเพราะฉะนั้นเอาไปแล้วผมก็ถือธูปไปก็ได้เรามั่นใจในธูป
ป้องกันผมด้วยนะฮะผมถือของพวกนี้ไปก่อน มาป้องกันผม
เฮ้ยเจอรอยเท้า อันนี้รอยเท้าเด็กหรือเปล่าโอเคไฟฉายนี่ไม่ใช่แล้ว
น่าจะเป็นเด็กแล้วแหละ
โอเคเอามาทางออกไว้นะ ครับ รอยเท้าเด็ก นะครับ อะไรมีที่รักดาวห้าแฉกฮะ what the
รอยเท้า
ไม่ทิ้งร่องรอยตอนนี้ผมมันแปลเป็นที่รักว่ะ what
ใช่ใช่มันแปลแบบ ตรงตัวเลย
อ๋อ baby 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 คือที่รักนะครับก็เป็นผีเด็กเลยนะฮะจบนะไม่ต้องอย่างอื่นไม่ต้องใช้แล้วตอนนี้เราก็ต้องใช้เครื่องรับวิทยุตัวละอนุภาค โอเคผมใช้อยู่ตัวละอนุภาคนะ ไป
เด็ก
ในครัวขึ้น3นะครับ ตัวละอนุภาคขึ้น3เอ้ยไม่ใช่สิสดฟ3ผีเด็กแน่นอนจบแล้วไม่ได้ใช้แล้ว
เด็กเด็กเด็ก
เอาไปอยู่ในไกลเลยหนู
เป็นเด็กฮะ
โอเค
ใครจะเป็นคนสื่อสารกับผีฮะ
อุณหภูมิก็น่าจะเป็นอะไรไม่รู้อะแต่มันนั่นแหละ ผมถือวิทยุมาแล้ว
โอเค
แล้วก็โอจ้าบอกไปยังไอ้วิเจ็ตบอก
วีจ้าบอร์ดกับวูดู เอามาแล้วครับเอามาตั้งไว้หน้าบ้านแล้ว
โอเค มาเดี๋ยวผมคุยก็ได้คุยว่าไงวะลืม
ร้องเพลงจัสตินบีเบอร์ ร้องเพลงจัสตินบีเบอร์ให้น้องฟังก็ได้
Ghost give us a sign. Ghost can you talk? Ghost can you talk? We are friends. Can you talk? โอ้ยมืดมองไม่เห็น Ghost can you talk?
ทำไมไฟแตกหมดบ้านเลยวะ
Ghost can you talk?
น้องกังวลเหรอ
Give us a sign.
น้องเป็นวิญญาณที่รุนแรงหรือเปล่า
Give us a sign. ขอดูที Ghost tell about yourself. Ghost tell about yourself.
About yourself.
มันไม่พูด คือเดินบนก็ได้ Ghost tell about yourself.
น้องไม่คุยด้วย
ไม่คุยใช่ไหมโยน ไม่ใช่ละ ไม่ตอบ
น้องอาจจะเด็กแต่ไม่จะสื่อสาร
มันไม่ตอบ
ห้องเด็ก
อ๋อ
ห้องเด็ก
เดี๋ยวขอเอาวิทยุหน่อยมันต้องพูดอ่ะ ไม่งั้นเราหาไม่ได้ Ghost can you talk Can you talk Get up a sign
Get up a sign.
We are friends.
We are friends.
Oh, what happened?
เสียงอะไร
Give up a sign.
Sign.
Can you talk?
Can you talk?
Tell about yourself.
Tell about yourself.
เงียบเงียบกริบ
อะไรเหรอเมื่อกี้ใครทำอะไร
ใครทำอะไรอีเวนต์เราผ่านอะไรไปแล้ววะเดี๋ยวนะ
ผ่านอะไรไปแล้วบ้าง
เปิดประตูทุกบานปะ
ประตูเหมือนจะ
ไม่ตอบสัก
อ๋อข้างหน้าน่าจะถ่ายรูปผี ผมตั้งกล้องไว้ข้างล่าง
อ๋อ
อ๋อเนี่ยไม่ยอมพูดเลยที่อ๋อ
ใครโดนใครโดน
โอ้ยโดนดึงลงห้องใต้ดิน
ห้องใต้ดิน เดี๋ยวห้องใต้ดินอยู่ไหนวะ
เอามองไม่เห็น เดี๋ยวผมไม่ได้เอานี่มา
มันกลับขึ้นมาแล้ว
โอเค
ของตกอยู่ไหนวะ
ไล่มาตามทางนี้สรุปคือต้องถืออยู่ดี ไม่นั่น
น้องเล่น
หรือเราต้องไปหา
ไอ้นี่บ้างปะ
เราต้องไปหาห้องให้ถูกปะ Ghost can you talk
Can you talk?
โอเคตอบแล้วเขาอยู่ห้องทีวีนะ เอาพวกกระดานมาห้องทีวีหน่อย
อยู่ห้องทีวี
ใช่
เสียงโหยหวน
เออเป็นเสียงร้องไห้โหยหวนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเอาไอ้นี่มา
จะ
แล้วมันเล่นไง ถ้ามันเล่นมันเล่นเองเหรอ
น้องถ้าน้องเล่นน้องเล่นเอง
อ๋อโอเคงั้นก็เหลืออีกไม่กี่อย่างใช่ปะ
ตัวนับอนุภาคเหรอครับ
เอออนุภาคใครวัดเนี่ย
ยังไม่มีครับ ยังไม่มีใครวะเดี๋ยวนะ
เป็นร้องไห้เนาะเออ เดี๋ยว ตัวนักอนุภาคเรายังไม่ได้เอามาปะ
ใช่
นี่ปะ ไม่ใช่เนี่ย
ตัวอนุวัดอนุภาคเป็นสีเหลือง
สีเหรอ
นี่ไงไอ้ใหญ่ๆเนี่ย
ใช่เราไปวัดกันก็ได้
ผมหาเทียนอีกเล่มนึงไม่เจอ
เทียนอีกเล่มหนึ่ง ตรงไหนนะวะเมื่อกี้ในห้องน้ำปะ
ถ่ายรูปผียังไม่ได้นะ
อ้าวแล้วอะไรเสร็จไปวะ
ถ้าเป็นเด็กใช่ปะเดี๋ยว ถ้าเป็นเด็กเมื่อกี้เรา
น้องอยู่
เดี๋ยวนะขอมั่วไปก่อน เปิดไฟ5ดวงเหรอ มีย้ายของเล่นที่ถูกสาปไปไกลไปเก็บตุ๊กตาอะไรเนี่ย
เล่นยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยครับ
งั้นไม่น่าใช่ กระดานวิญญาณเดี๋ยว เราต้องไปเอาไอ้นั่นอยู่ เปิดไฟอ๋อเราน่าจะเปิดไฟ5ดวงนะฮะนี่ที่ผมดูอยู่ โอเค เดี๋ยวขอไฟฉายหน่อย
ตอนนี้ เหมือนจะอยู่แถวนี้แต่หายไปไหน
กระดานไม่เล่นต้องถือที่ใหม่ปะ
ไอ้เหี้ยโดนยุ่ง
ไปไหน ได้ดิแล้ว
โดนมาอยู่ในห้องนอนค่ะ โอเค ของตกอยู่ไหนวะเนี่ย กำลังวัดอยู่แล้วแบบ
เฮ้ยโดนล่า
น้องมา
แล้ว ผมไม่มีของกันนะ
ผมเอง
เป็นโดนใช่ไหม
ใช่แล้วพี่เด็ก
โอเค ยุ่มหัวแรงมาก
เอายังไม่ถ่ายรูป จุดเทียนไม่ครบนี่ว่าถ่ายรูปได้แล้ว
จุดเทียน
โอจ้าบอดไม่เล่นอ่ะ ไฟดับหมดเลย
สรุปก็คือเป็นผีเด็กนะฮะ
ถ่ายรูปได้แล้วถ่ายรูปกระดานผี
น้องมาอีกแล้ว
น้องกลัวอะไรบ้าง ทูบ หรือว่า
ผมอยู่ข้างนอกอ่ะ ได้อยู่
น้องมาหยอกเฉย
เฮ้ยเสียงอะไร
น้องมาแอบส่องตรงนั้นนะ
โอ้ย ต้องวางตรงไหนวะถึงจะยอมเล่น
วางตรงข้างล่างข้างล่างเอ้ย นี่ไง
ใครโดนหลอก
เรียบร้อย
อ้าว
เรียบร้อยฮะ
น้องร้ายมาก
มันล่ารัวเลยเกี้ยวกาดปะ
น้อง น้อง
มัน
น้องไม่กลัวกันเขนเหรอ
มีคนตายอีกคนหนึ่งเหรอ
ไม่ตาย <laughs> อนุภาค เครื่องวัดอนุภาค
เครื่องวัดอนุภาคตกไว้ไหน
อ๋อ ห้องนี้เหรอ อ๋อไม่ใช่ต้องอยู่ห้องนี้สิ เอ๊ะเดี๋ยวนะ
น้องแม่งจุงแรงมาก
มันมาเร็วเกิน
น้องแม่งหยอก
เอ้าเมื่อกี้น้องวิ่งผ่านเหรอหรือว่าคน
เฮ้ยน้อง
ผม
เอ้า
น้องอยู่ห้องนี้
น้องจริง
น้องมาแวบแวบอยู่ห้องน้ำอ่ะเมื่อกี้อ่ะ ที่ทิ้งไฟฉายอยู่อะ
โอเค
เดี๋ยวผมจะเป็นผีที่ดีฮะเดินสำรวจให้
ผมว่าโอจ้าบอกห้องนอนนะซ้ายบน อ้าว
มีใครโดน
โอ๊ย
ๆอะไรอะน้องวิ่งไล่ใครอยู่
โอ๊ยเก็บทันปะเนี่ย ไม่ทันว่ะ หมูมันดิดของก่อน
เดี๋ยวผมจะฆ่าน้องเอง
โอจ้าบอดไม่ยอมเล่นน่ะต้องวางยังไงกันเนี่ย เดี๋ยวเราไปไล่เปิดไฟดิ
ทำไมเปิดไฟห้าดวงแล้ว quest มันไม่เสร็จวะ
มันไม่ อ๋อ ของเล่นน้องอยู่ในห้องนอนขวาล่างครับ เป็น master bedroom
น้องกำลังไปนะน้องกำลังขึ้นบนไปข้างบนนะ
โอ้มันยากตรงที่มันปัดของเราทิ้งเนี่ยแหละ
โดนไหม
นี่
คิดเดี๋ยวคิดกันหมด ฮัลโหล
ยังอยู่ครับยังอยู่
ฮัลโหล
กระดานโอจ้าไม่เล่นจริงๆนะมันต้องวางห้องที่ผีเกิดหรือเปล่าเราต้องหาห้องผีเกิดก่อนไหม
ย้ายของเล่น เอ้าเปิดไปแล้วนี่ว่าลืมเลย
ตุ๊กตาวูดูก็ไม่ขยับเลย ไม่วุ่น
น้องลงมาข้างล่างเลยนะ
น้องเดินทำอะไร
เดินเล่น
ของเล่นอยู่ไหนนะครับของเล่นที่
ข้างบนชั้นสอง
น้องจู่โจมบ่อย
ผมว่าเกี้ยวกาด แล้วลงออกล่า
ไอเด็ก
ผีเด็กเป็น ผีที่บริสุทธิ์ จับได้แล้วจะจับได้แล้วใช่ไหมน้องอ่อนแรงนี่
เดี๋ยวนะ
ฆ่าน้องทิ้งไปเลย
คือมันมีสงบกับกังวลน่ะ
ที่เหลือก็เดาเอา
เออ เราเปิดไฟ5ดวงแล้วย้ายของเล่น ที่สุขสาบในบ้านเด็กก็คือด้านบน
ถ้าน้องจุง
ขึ้นมา
ถ้าน้องจุงแรง
ขึ้นมาใช่ไหม
น่าจะเป็นกังวลปะ
เลี้ยวทางซ้ายมือของบันไดเลย
น้องจู่โจมไม่หยุดเลย
ถ้าน้องหันบ่อยน่าจะเป็นกังวลแล้วแหละ
ใช่
ว่าพวกพี่มาบุกรุกอะไรกันในบ้านหนู
ต้องเป็นตุ๊กตาวูดูใช้ไม่ได้ผมว่าเพราะว่าไม่เล่น กระดานวิจิตใช้ไม่ได้ ทีนี้เมื่อกี้นับอนุภาคทันไหมครับเท่าไหร่
เอามาหลอกอีกแล้วนี่ต้องกลับไปเอาของไปทุกรอบเลยเหรอ
มันหยิบได้3ชิ้นนะ เหมือน วัดแล้ว
ทางไหนแล้วขึ้นไปข้างบนแล้วเลี้ยวซ้าย
น่าจะย้ายของเล่น
เลี้ยวขวาแล้วครับ
นั่นแหละเพราะ
ทางไหนวะ
ขึ้นบันไดมา
ไม่เจอเลย
อยู่ตรงไหนเอ่ย
ของเล่นอยู่ไหน
อยู่บันไดครับ
นี่ตรงไป นั่นแหละห้องนั้นแหละห้องนั้นโอเค
แล้วก่อนไฟฉาย ไม่ได้ไปต่อ
ย้ายไปห้อง มาอีกแล้ว
ระวังดีๆ
ใช่
ไม่ทันหรอกไอเด็กมาดักกันอีก เฮ้ยหลุด
ผีอยู่ห้องครัวเจอ ต้องย้ายไปนอกบ้าน
ใช่แล้ว
โอเคครับแล้วก็ ถ้าเป็นกังวลก็คือระเบิดเงิน แต่
ถ้าเป็น
สงบ เมื่อกี้
น้องไม่สงบอ่ะดิ
เดี๋ยวนะ
น้อง
มันต้องเป็นกังวลมันเป็นกังวลอย่างเดียวเพราะตุ๊กตาวูดูใช้ไม่ได้คือเป็นกังวลอยู่แล้ว
ระเบิดเงิน
โอเค อ่าฮะทีนี้ก็คือกระดานวิญญาณก็ใช้ไม่ได้เหมือนกันเพราะไม่เล่นนะครับก็คือตัดช้อยหมดแล้วโอเคตามนี้เลยนะครับระเบิดเงินแล้วก็เครื่องล่ำก็คือธูปแต่ผมแตกอยู่ด้านบน
น้องหันบ่อยมาก
น้องอยู่ไหนใครรู้น้องมาแล้ว
น้องหันบ่อยมาก
โอเคผมอยู่ห้องครัวดูให้ ข้างหลัง
ไม่ใช่ระเบิดเงินครับ
โอเคงั้นไปอีกทาง
ถ้าไม่ใช่ระเบิดเงินต้องเป็นอะไรนะครับ
เดี๋ยวนะ ต้องเป็นสงบเหรอ
ใช่แล้วก็ระเบิดเงินเหมือนกัน เอ้าแปลกว่ะ ผมใช้เวลานี้ว่าแปลว่ามันน่าจะผิดตั้งแต่ อายุ
อายุ
อายุเหรอ
เฉลี่ย
เดี๋ยวนะอายุ
น่าจะเป็นระเบิดทองคำ
ระเบิดทองคำใช่ใช่ใช่หาหมดแล้วเป็นระเบิดทองคำ
เอ้ยของเล่นมาก่อน
เนี่ย
น้อง
น้องแอบดูเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ใช่น้องอยู่ ห้อง
ก็ผมวางระเบิดไว้ไหนว่า
ห้องดูทีวี แอบดู
เดี๋ยวที่พี่ตายเมื่อกี้ไม้กางเขนมันไม่กันใช่ไหมครับ
ไม่กันครับไม่กัน
อืม
อ่ะน้องมาแล้ว
โอเคงั้นเป็นระเบิดทองคำกับ อะไรอ่ะไม้กางเขนไม่กันเหรอ ถ้าไม้เขียนไม่กันไม่น่าใช่แล้ว
ไม่แน่ใจอ่ะหรือว่าผมสลับไม่ทันอะเมื่อกี้
อ๋อน้องไม่ยอม
แค่มาหยอก น้องอย่าหยอกนาน
กลัวน้องกระชากหัวมากเลยของมันตกเลยวิ่งกลับมาเก็บไม่ทัน
ออกหลังบ้านได้ปะ
ใครเจอน้องบ้าง
อืม
ตอนนี้
ยังไม่มานะ
ยังไม่มีวี่แววของน้อง
อ้าวไฟใช้ได้แล้วนี่
น้องอยู่ไหนน้องอยู่ไหน เอ๊ะเสียงอะไรเอ่ย ฮัลโหล
น้องมือบอลน้องเขาปิดไฟ
เราสามารถเดินและเปิดปิดไฟได้ด้วยเหรอ แค่หยอก
ระเบิดทองคำใช้ได้ไหม อย่างงง
ไม่ได้แล้วน้องเนี่ย ชักจะมากเกินไปแล้ว
น้องออกมาหน่อย อันนี้ผมเปิดไฟให้นะ
อ้าว พอออกไปก็ไล่ เอาทุบ
นี่เนี่ย
หลังบ้าน หรือเราต้องปิดประตู
ทำไมน้องไม่โกรธอ่ะน้องไม่ยอมโกรธ
เอ๊ะน้องมันอยู่ห้องใต้ดินหรือเปล่า มันมีเสียงอะไรแปลกๆอยู่ในห้องใต้ดินด้วย
โอเคน้องอยู่แถวนี้แล้ว
มาแล้ว
โอเคระเบิดทอง
ถ้าระเบิดทองก็คือต้องใช้กางเขนแหละเพราะว่าลองสลับแล้วยังไงก็เป็น นั่น เอ้ยเดี๋ยวมันมีเครื่องรำอยู่ใช้ทูบใช้ทูบใช้ทูบ น่าจะทูบแหละเพราะว่า เขนเมื่อกี้ไม่กันใช่ไหม ต้องเป็น
เมื่อกี้ผมขีดเลยครับ
โอเคงั้นก็ทูบครับ แล้วก็ จบแล้วจับผีได้เลย
มาโมโมไอ้หนู
ออกมาได้แล้ว
โอ้โห เก็บของไม่ทันเมื่อกี้
ที่มาดี
ไม่งั้นนะ
มาดี ที่มาช่วยหนู
โอ้น้องปัดตกแล้ว จะไปไหนเด็ก เอาเดินเตะลูกบอลกูแบบนี้เลยดิ
โอเค
จบ game ผีโปเกมอน <laughs> เออ